สวัสดีค่ะ วันนี้แอร์เหล่าซือจะพาทุกคนมาพิมพ์ภาษาจีนในโทรศัพท์นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องมารู้กันว่าทำยังไงภาษาจีนนะคะ ถึงจะมาอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เราแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพิมพ์เป็นคำออกมาได้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยเราก็มาที่ถ้าเป็นเครื่อง iPhone นะคะ เรามาที่ปุ่มทั่วไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แป้นพิมพ์ ตอนนี้ airlaoshi มีทั้งหมด 6 แบบ เดี๋ยวขออนุญาตลบออกก่อนค่ะ ส่วนใหญ่พวกเราจะมีกัน 3 ภาษา คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็อีโมจิ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มภาษาที่แป้นพิมพ์กันนะคะ แล้วก็ไปที่แป้นพิมพ์ใหม่เลย แล้วเราก็เลือก เราจะเลื่อนเลือกแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาที่ภาษาจีนนะคะ มีจีนตัวเต็ม จีนตัวย่อนะคะ เราจะเลือกได้ทั้ง2แบบ ก็คือแบบจีนตัวเต็ม หรือจีนตัวย่อได้เลย จีนตัวเต็มแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นจีนที่ใช้ที่ไต้หวันนะคะ ที่ไต้หวันเขาจะใช้จีนตัวเต็ม แล้วก็ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะ จะใช้จีนตัวย่อนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เรามาที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าจีน มันก็จะขึ้นให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อสะดวกและรวดเร็วในการค้นหาคำนะคะ เราก็เลือกเป็นจีนตัวเต็มก่อนแล้วกันนะคะ จีนตัวเต็มเราเลือกที่ Pinyin นะคะ พินอิน งั้น Pinyin ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูที่จีนตัวย่อ จีนอีกอันนึงคือจีนตัวย่อ เราก็เลือกที่ Pinyin เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราสามารถเพิ่มได้อีกค่ะ เราเพิ่มที่จีนตัวย่อ เราสามารถเพิ่มที่แบบการเขียน ลายมือเขียนตรงนี้นะคะ คือเราจะใช้แบบมือเราเขียนลงไปแล้วก็จะปรากฏตัวอักษรจีนขึ้นมา แบบนี้ค่ะ ก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อีโมจิ แล้วก็จีนตัวเต็ม จีนตัวย่อ แล้วก็แบบตัวย่อแบบลายมือเขียนนะคะ เรามาทดสอบการพิมพ์กันดีกว่า ให้ผู้เรียนนะคะ เลือกไปที่จีนตัวเต็ม เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าจีนตัวเต็มเป็นแบบไหนนะคะ แตกต่างกับจีนตัวย่อยังไง ลองดูค่ะ เปรียบเทียบเห็นชัดๆเลยนะคะ เราก็จะบอกว่า เดี๋ยวเราลองมาดูจีนตัวเต็มกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เช่น ถ้าแอร์เหล่าซือจะบอกว่านี่คือจีนตัวเต็ม เราก็บอกว่า这是繁体字นี่คือจีนตัวเต็มนะคะ这是繁体字แบบนี้นะคะ นี่คือจีนตัวเต็ม นี่คือจีนตัวเต็ม นี่คือจีนตัวเต็มนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูจีนตัวย่อกัน นี่คือจีนตัวเต็ม ต่อไปเรามาดูจีนตัวย่อกันนะคะ จีนตัวย่อให้เลือกตัวนี้ เรามาดูความแตกต่าง这是简体字นี่คือลักษณะของจีนตัวย่อนะคะ这是简体字นี่คือจีนตัวย่อความแตกต่างคือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วการเขียนโดยมือนะคะ การเขียนโดยมือคือทำยังไง เช่น airlaoshi จะเขียนคำว่าเจ้อเราก็ลากขีดตามแนวของตัวอักษรนะคะ แล้วก็เขียนแบบนี้ค่ะ เจ้อแล้วก็เลือกทีละตัวแบบนี้ชื่อแล้วก็เขียนตามลำดับขีดได้เลยชื่อเจียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถี่เลือกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วจื่อเราก็จะได้เป็นตัวอักษรแล้วก็เป็นคำออกมาแบบนี้ที่เราเห็นเหมือนที่เราพิมพ์เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลากว่านะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนสะดวกค่ะว่าสะดวกแบบไหน แล้วก็พิมพ์ Pinyin ได้เลยนะคะโอเค ก็นี่คือวิธีการพิมพ์อักษรจีนในเครื่องโทรศัพท์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาคำตอบเรื่องนี้อยู่นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน